Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เสาชิงช้าเริ่มระอุ ก้าวไกล ล็อบบี้หลายพรรค นั่งประธานสภากรุงเทพมหานคร เพื่อไทยแก้เกมสู้ สะพัด กลุ่มสก.ก้าวไกล ล็อบบี้หลายพรรค หวังโดดเดี่ยวเพื่อไทย ส่งคนตัวเองนั่งประธานสก.เพื่อไทยดิ้น เตรียมรวบรวมเสียงสู้ 24 พฤษภาคม 2565 มีรายงานถึงความคืบหน้าการสรรหาประธานสภากรุงเทพมหานคร ที่จะให้สก.ทั้ง 50 คนโหวตคัดเลือก โดยสก.ที่มีความอาวุโสบางคนในพรรคก้าวไกล พยายามรวบรวมเสียงของพรรคก้าวไกลที่มี 14 เสียง และพยายามประสานไปยังพรรคประชาธิปัตย์ 9 เสียง กลุ่มรักกรุงเทพที่มี 3 เสียง และพรรคพลังประชารัฐ 2 เสียง พรรคไทยสร้างไทย 2 เสียง หากรวมกันได้จะมีทั้งสิ้น 30 เสียง และทำการโดดเดี่ยวพรรคเพื่อไทย เพื่อดันคนของกลุ่มตัวเองเข้าไปนั่งทั้งในประธานและรองประธานสภากรุงเทพมหานคร ขณะที่ทางเพื่อไทยได้เสียงเลือกตั้งมาในสัดส่วนมากที่สุด 20 เสียง พยายามแก้เกมโดยประสานไปยังกลุ่มสก.พรรคต่างๆ เพื่อรวบรวมเสียงให้ได้เกินกึ่งหนึ่งเช่นกัน โดยเชื่อว่าสก.ไม่ว่าจะมาจากพรรคหรือกลุ่มการเมืองใด พร้อมเป็นตัวแปรได้ทั้งสิ้น เนื่องจากสก.หลายคนมีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ไม่มีความขัดแย้งรุนแรง เหมือนในสภาผู้แทนราษฎรที่มีการแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน ระหว่างขั้วฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล อย่างไรก็ดี ทางแกนนำภาคกรุงเทพมหานครในพรรคเพื่อไทยมองว่ายังพอมีเวลาเตรียมความพร้อม เพราะต้องรอให้ทางกกต.รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อน จากนั้นจะประเมินกันอีกครั้งว่าจะส่งแคนดิเดตคนใดที่เป็นตัวแทนในฝ่ายเพื่อไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ